พอดี แหล่งรวมผลิตภัณฑ์ฟ้าทลายโจร สนใจสั่งซื้อได้ทาง พอดี call center 02 633 5353 หรือทาง Line @พอดี call center
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับข่าวรอบวันทันเหตุการณ์ภาคเย็นผ่านทาง News One นะครับวันอาทิตย์ที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2564 ช่วงเย็นวันนี้ยังคงอยู่และก็อัปเดตสถานการณ์กันนะครับกับพี่จิรัติกรจารุเกษตรวิทย์และผมแจ็ครณชาติบุตรแสงคมเช่นเคยครับ
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะยังคงเป็นประเด็นที่หลายๆคนต้องติดตามสถานการณ์ทางด้านของการเมืองนะคะแล้วก็ความเคลื่อนไหวในด้านอื่นๆด้วยเกี่ยวกับเรื่องของโควิดผลกระทบต่างๆที่ตามต่อมานะคะวันนี้วันอาทิตย์ค่ะถ้าใครบอกว่าเป็นกองเชียร์ลุงตู่หรือว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะต้องบอกว่า ขยันนะคะเพราะวันอาทิตย์ยังทำงานเห็นไหมคะลงพื้นที่นะคะไปทำงานแต่ถ้าคนที่ไม่เชียร์ก็บอกว่า มาทำงานวันเสาร์วันอาทิตย์แบบนี้เนี่ยต้องการจะเรียกคะแนนนิยมหรือเปล่าไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับความคิดความเห็นความชอบนะคะปลื้มหรือไม่ปลื้มแต่ละคนนะคะก็ว่ากันไปอันนั้น แล้วแต่ว่าใครจะวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างไรแต่ว่ามีประเด็นทางด้านของการเมืองที่หลายๆคนเนี่ยนะคะบอกว่า เอ๊ะยังไงกันนะกรณีของ ความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองที่มันเกิดความขัดแย้งกันหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวในมวลหมู่พี่น้อง3ปเนี่ยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งปประยุทธ์กับปประวิตรเนี่ยนะคะทั้งสองคนเนี่ยนะคะพี่น้องเนี่ยเขาจะเกิดอาการน้อยอกน้อยใจอะไรกันหรือเปล่านะคะมันมีปัญหาอะไรอยู่ในกอไผ่ไหมนะคะวันนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะลงพื้นที่ไปสมุทรปราการก็มีการพูดถึงประเด็นนี้ด้วยเหมือนกันที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีนะคะ สำหรับเรื่องนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่ายังไม่ปรับตอนนี้แม้ว่าจะมี เก้าอี้ว่างอยู่ก็ตามนะคะ แม้ว่าจะมีเก้าอี้ว่างอยู่ก็ตามแต่นายกรัฐมนตรีบอกว่ายังไม่ปรับตอนนี้นะคะแล้วก็ไม่ต้องตั้งใครเพิ่ม ไม่ต้องห่วงมีคนทำงาน คนรักษาการอยู่แล้ว ตามที่ได้แบ่งหน้าที่การบริหารราชการที่มอบหมายให้ดูแลแหมพูดเหมือนกับว่า ไม่มีทั้งไม่มีตำแหน่งที่มีมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ยังมีคนที่สามารถจะรับผิดชอบทำได้ผู้สื่อข่าวถามต่อไปบอกว่าเอาแล้วจะเข้าไปดูแลในส่วนของพรรคพลังประชารัฐอย่างไรนายกรัฐมนตรีบอกว่าไปดูแลอะไรล่ะให้ดูแลยังไงไปดูแลได้แค่ไหนวันนี้เนี่ยก็มารับฟังในสิ่งที่เขาพูดแล้วก็รับฟังทุกพรรคอยู่แล้วนะคะที่มีการชี้แจงในสภาอยู่ทุกวัน นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ก็มาถามข้อเท็จจริงของพวกเขาว่าโครงการนี้ทำไมถึงไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นของใครก็แล้วแต่นะคะแล้วก็บอกว่า ในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มีกระแสข่าวเกิดแรงกระเพื่อมในพรรคพลังประชารัฐ พลเอกประยุทธ์ก็เลยย้อนถามผู้สื่อข่าวบอกว่าปัญหาตรงไหนเหรอนะคะ การตอบคำถามแบบตั้งคำถามกลับมานะคะเราก็รู้คำตอบว่าต้องการอยากจะบอกอะไรพอถามย้ำถึงกระแสข่าวว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐน้อยใจเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละแล้วก็จะขอลาออกจากพรรคพลเอกประยุทธ์ก็เลยอุทานว่าโอ๊ยไม่มีใครใจน้อยขนาดนั้นหรอกมั้งนะคะ แล้วก็พอถามบอกว่าเอาแล้วจะทำยังไงในระยะห่างระหว่างสสกับนายกที่ลดน้อยลงเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็เลยบอกว่าก็มาหาอยู่นี่ไงถ้ามีเวลาก็จะไปเยี่ยมเยียนนะคะ ในเวลาที่เหลืออยู่ที่ผ่านมาก็บริหารงานในรูปแบบของจังหวัดโดยรับฟังปัญหาของสสทุกคน แล้วก็นำมาดูอะไรก็ นำมาดูอะไรทำได้หรือไม่ได้หรือว่าติดปัญหาตรงไหนแล้วก็จะบริหารงบประมาณให้เพียงพอ ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อไปอีกเนี่ยนะคะว่าประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของความแตกแยกความขัดแย้งเนี่ยนะคะยังขยี้ต่อไปนายกรัฐมนตรีนะคะถามนายกบอกว่าแล้วจะสยบภาพของความแตกแยกที่เกิดขึ้นในเวลานี้ได้อย่างไรนายกรัฐมนตรีเดินหนีเลยนะคะเดินออกจากโพเดียมเลยแล้วก็โบกมือก่อนจะตอบเสียงอย่างหนักแน่นว่าไม่มีแตกแยกไม่มีนะคะนี่ก็คือส่วนหนึ่งของความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นทางด้านการเมืองวันนี้นายก ตอบว่าไม่ไม่ไม่หลายไม่เหลือเกินเนี่ยนะคะภายใต้ความไม่แตกแยกไม่มีการแตกร้าวอะไรทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยมันมีอะไรอยู่ภายใต้เรื่องนี้บ้างคงต้องติดตามกันต่อไปสำหรับภาคต่อทางการเมืองในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจมาหลายวันแล้วเนี่ยนะคะ
ใช่ครับการลงพื้นที่วันนี้ของท่านนายกรัฐมนตรีที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะครับก็มีหลายแง่มุมครับมีหลายคำถามแล้วก็มีหลายมิติให้ได้มองกันมีภาพของการพูดจาการทักทายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อนำเอามาเป็นประเด็นพาดหัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันหยุดแบบนี้เนี่ยนะครับบรรยากาศสบายสบายถ้า สื่อเนี่ยก็เลยพาดหัวว่านายกตู่เนี่ยก็ถามหานายกตู่เหมือนกันคือนายกลุงตู่เนี่ยถามหานายกตู่นันทิดานะครับเพราะว่าเป็นผู้ที่ดูแลพื้นที่ตรงนั้นอยู่ผู้สื่อข่าวก็มีการรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันว่าในตอนหนึ่งของการลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับไปเยี่ยมที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีที่อำเภอบางพลี โดยเมื่อขณะที่ท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมได้มีการถามหาเลยนะฮะ คุณนันทิดาแก้วบัวสายนะฮะหรือว่าหลายๆคนรู้จักในนามของคุณตู่นันทิดาเนี่ยนะครับซึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการอยู่ นายกถามว่า ไปไหน จะหลบหลังทำไมนะครับ พร้อมกับมีการสั่งการนะครับไปยังคุณตู่นันทิดาบอกว่า ให้ดูแลประชาชนนะหลังจากเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะจ๊ะนะครับโดยต้องเร่งสร้างองค์ความรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วย โดยที่วันนี้เนี่ยนอกจากที่ไปพูดคุยทักทายนะครับถามถึงนายกตู่นะฮะนายกลุงตู่ถามถึงนายกตู่นันทิดาแล้วเนี่ยท่านก็ยังได้เดินไปพบปะแล้วก็พูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับรวมถึงกับประชาชนที่มาใช้บริการในโรงพยาบาลด้วยนะครับพร้อมกับบอกว่านะวันนี้เนี่ย ตนอารมณ์ดีนะครับแล้วก็หัวเราะด้วยก่อนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะมีการตะโกนให้กำลังใจแล้วก็บอกให้นายกรัฐมนตรีสู้สู้ด้วยนะครับแล้วก็กล่าวย้ำกับสสด้วยว่าสำคัญที่เราเป็นสสไม่ใช่ว่าจะให้เฉพาะความต้องการเขาอย่างเดียวจะต้องให้หลักคิดกับเขาด้วยว่าหากต้องการอย่างนี้จะต้องทำอย่างไรส่วนโครงการต่างๆก็เป็นเรื่องที่ต้องเสนอเข้ามาในรัฐบาลและย้ำว่าเราเป็นสส สภานะครับพร้อมนะชี้นิ้วขึ้นข้างบนนะครับนายกว่าอย่างนั้นนะพร้อมกับมีการทักทายทีมอบจ.นะของสมุทรปราการด้วยก่อนที่จะมีการแซวท่านประธานสภาว่าเอ๊ะดูอาวุโสนะขณะที่ทีมสภาอบจ.ก็บอกว่าขอเป็นกำลังใจให้กับท่านนายกไหนๆมาถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็ขออนุญาตไปที่ข่าวนี้เลยก็แล้วกันเพราะว่าการลงพื้นที่ของท่านนายกเนี่ยนะครับวันนี้ไปในการตรวจเยี่ยมนะครับการปฏิบัติภารกิจการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่บริเวณจุดบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ชั้น 2 ที่อาคารโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ครับซึ่งวันนี้คณะของท่านนายกเนี่ยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทย มีคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมีคุณฉัตรชัยพรหมเลิศนะครับปลัดกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ในฐานะที่เป็นสสสมุทรปราการพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับก็ ขออภัยคุณฉัตรชัยพรหมเลิศเนี่ยปลัดกระทรวงมหาดไทยรวมถึงยังมีนะครับสสของพรรคพลังประชารัฐในพื้นที่สมุทรปราการซึ่งก็นำโดยนะฮะไม่ใช่ใครที่ไหนคุณกรุงศรีวิไลสุทินเผือกนั่นเอง คุณอัครวัฒน์อัศวะเหมนะครับคุณถาปกรณ์กุลเจริญคุณยงยุทธสุวรรณบุตรนะครับส สสไพรินทร์เทียนสุวรรณนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับแล้วก็มีนายกอบจ.สมุทรปราการอย่างที่เป็นข่าวไปคุณตู่นันทิดาแก้วบัวสายเนี่ยรอต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยท่านนายกพร้อมทั้งคณะก็ได้รับฟังการเสนอวีดิทัศน์ของสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์จากคณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับที่สำนักงานบริหารโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ชั้น 3 แล้วก็ไปเยี่ยมชมจุดฉีดวัคซีนนะครับโดยท่านนายกก็ได้กล่าวกับเจ้าหน้าที่ประธานสภาจังหวัดสมุทรปราการข้าราชการในพื้นที่ที่มาต้อนรับให้กำลังใจตอนหนึ่งว่าขอให้ทุกคนช่วยกันช่วยรัฐบาลและขอบคุณที่มาให้กำลังใจถ้าพวกเราไม่ช่วยกันมันก็ไปไม่ได้ทั้งนั้นนะครับท่านย้ำนะว่าวันนี้เนี่ยอารมณ์ดีเป็นพิเศษซึ่งท่านก็ได้เยี่ยมชมนะครับโถงนะฮะห้องโถงเป็นห้องโถงเฉลิมพระเกียรติแล้วก็ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่บริเวณชั้น2นะครับของอาคารโรงพยาบาลด้วยเพื่อรับฟังการนำเสนอเป็นวีดิทัศน์นะครับจากสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์คณบดีจากท่านคณบดีครับจากนั้นเนี่ย ท่านนายกก็ได้ยังได้ร่วมประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำนะครับแล้วก็ปัญหาสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการตรวจความพร้อมนะครับของแผนป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่เจ้าพระยาตอนล่างที่สะพานน้ำยกระดับสถานีสูบน้ำสุวรรณภูมิเนี่ยแหละครับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชลหารพิจิตรอำเภอเมืองสมุทรปราการโดยมีท่านผู้ว่านะครับและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยท่านก็รายงานสถานการณ์ในพื้นที่ด้วยแหมท่านลงพื้นที่ครั้งเดียวเนี่ยนะครับไปตรวจเยี่ยมครบเลยนะครับทั้งในเรื่องของจุดฉีดวัคซีนนะครับเรื่องการดูงานสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์แล้วก็ในเรื่องของการไปตรวจดูสถานการณ์น้ำการดูแลแล้วก็การรับมือกับสถานการณ์น้ำด้วย ผู้สื่อข่าวเนี่ยนะครับมีการรายงานว่าในระหว่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเยี่ยมชมนะครับจุดต่างๆเนี่ยนะครับท่านก็ได้กล่าวทักทายกับประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดที่มีประชาชนมารอรับการรักษาพยาบาลแล้วก็รอการฉีดวัคซีนที่สถาบันเนี่ยนะครับ ท่านนายกก็ถามไทยนะครับว่าแข็งแรงดีอยู่นะครับแล้วก็บอกประชาชนว่า เรื่องวัคซีนเนี่ยเรากำลังรีบอยู่นะ มีวัคซีนให้ฉีดดีกว่าไม่มี เดี๋ยววัคซีนก็จะทยอยมาเรื่อยๆนะท่านนายกพูดคุยแบบนี้แล้วก็ท่านนายกก็บอกประชาชนด้วยปีหน้าเนี่ยจะได้ฉีดกันจนครบทุกคนนั่นแหละซึ่งคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยนะก็ให้ระมัดระวังตัวเองกันด้วยนะขอให้ทุกคนช่วยกันประเทศชาติเนี่ยจะได้ปลอดภัยนะครับซึ่งขณะที่ท่านนายกเนี่ยเยี่ยมชม จุดตรวจในการฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยให้กำลังใจนะครับโดยตะโกนบอกว่าสู้สู้สู้นะครับแล้วท่านนายกก็หันพูดต่อไปบอกว่า สู้กับปัญหา นายกเนี่ยต้องสู้กับปัญหาสู้เพื่อพวกเราเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็ท่านก็หันไปดูหันไปคุยนะครับกับสสของพรรคพลังประชารัฐที่มารอต้อนรับท่านในพื้นที่เนี่ยบอกว่าก็ขอให้ไปดูเรื่องของการค้าขายทางออนไลน์แล้วก็การค้าขายสมัยใหม่ด้วยวันนี้เราต้องเดินหน้าออนไลน์รัฐบาลทำไว้ให้หมดแล้วเราต้องยกระดับประชาชนให้ได้การเมืองต้องทำอย่างนี้นะครับโดยการลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานก็ถือว่านับเป็นภารกิจแรกนะครับพี่จิในช่วง
อืม
วันหยุดราชการหลังจากที่มีการ ปรับคลายล็อกมาตรการโควิด -19 มาตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับแหมวันนี้ก็มีหลากหลายมิตินะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหลายเรื่องเลยเหมือนกับว่าคือไปทีนึงเหมาหลายอย่างเลยเหมือนกันนะคะ
ใช่
มีหล